เอามาส่งของครับ
ครับวางไว้ที่เดิมได้เลยครับ
ที่เดิมนี่ที่ไหนครับ
เด็กใหม่เหรอ
ครับ
ตรงนี้ได้เลย
โอ้ร้านพี่นี่สั่งมะพร้าวเยอะเลยนะครับเนี่ย
ก็อยู่แล้วร้านผมขายเค้กมะพร้าว
แล้วพี่ทำยังไงครับเค้กมะพร้าวถึงอร่อย
ใช้ไข่นะใช้แป้งแล้วก็ใช้มะพร้าวแค่นั้นเลย
แล้วมีสูตรพิเศษอะไรอีกไหมครับ
อยากรู้เหรอ
เปล่าใครอยากรู้
โอเคอะแล้วถือของมาตามมาในครัวเลยเดี๋ยวผมบอก
ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไปตามมา
อุ้ยเดี๋ยว
ตามมายกมาให้ด้วยบอกให้ยกมา
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกันปรุงสุขทุกมื้อ happy ทุกวันเมนูไหนไหนมีโอเมก้า3ทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครัวอัพเวลกุ๊กสุขฟินได้ทุกวันซีซั่น4
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าผมอยากกินของหวานจริงๆก็ไม่ได้อยากมาขโมยของหรือมาขโมยสูตรร้านคุณหรอก
มาช่วยผมแล้วกัน
ได้งั้นไหนๆคุณก็เปิดคาเฟ่แล้วผมเอามะพร้าวมาให้แล้วมีอะไรมานำเหนอไหมครับ
มีเดี๋ยวไปให้ดูเลยว่าการทำเค้กที่เป็นแบบว่าสูตรที่คุณจะมาดูของผมเนี่ยมันขายดิบขายดีขนาดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยว
เอาละครับทุกคนมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าอย่างแรกที่เราต้องใช้เลยขาดไม่ได้ต้องนี่เลยครับผมน้ำมันคาโนล่านะครับผมที่มีโอเมก้า369อย่างสมดุลนะครับผมไม่มีคอเลสเตอรอลและจะบอกเลยว่าไขมันทรานส์อยู่ที่0 กรัมครับ
ใช่ครับช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็หลอดเลือดตีบตันนะครับสามารถใช้ทำอาหารได้ทั้งคาวแล้วก็หวานบอกเลยว่าคุณประโยชน์เต็มตัวครับ
เราจะต้องมาแนะนำส่วนผสมก่อนอย่างแรกเลยก็คือแป้งเค้ก70 กรัมผงฟูครึ่งช้อนชาเกลือ1/4ช้อนชาไข่แดง3ฟองน้ำมันคาโนล่าตากุ๊ก50 กรัมนมข้นจืด35 กรัมน้องมะพร้าวอ่อนอันนี้เลยครับ25 กรัมนะฮะ
ส่วนผสมของไข่ขาวนะครับก็จะมีไข่ขาว3ฟองนะครับแล้วก็มี cream of tartar เศษ1/4ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายป่น65 กรัมครับ
ซึ่งในส่วนของวิปครีมนะครับก็ใช้วิปครีม3ถ้วย
ครับ
ไอซิ่ง1/3ถ้วยผงสาหร่ายสีน้ำเงิน1ช้อนโต๊ะเพื่อใส่สีให้มันแบบว่าสวยงามตระการตานั่นเองแล้วมันมีไส้ด้วยใช่ไหมโรส
เราจะทำไส้เนื้อมะพร้าวอ่อนเราก็ต้องมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ200 กรัมนะครับแป้งข้าวโพด20 กรัมนมจืด150 กรัมน้ำตาลทราย30 กรัมแล้วก็เกลือป่น1/8ช้อนชานะครับจะบอกว่าหวานเหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้65 กรัมเนี่ยอย่างเงี้ย นับไป
หรอตลกแย่เลยมาเริ่มก่อนนะครับผมที่บอกไว้เราใช้น้ำมันเท่าไหร่นะ
ใช้น้ำมัน50 กรัม
เอาสิเอากำสิ
50 กรัมขอกรัมแป๊บนึงนะครับ50 กรัม
เอ้ย
เฮ้ย
เป๊ะน้ำมันต่อแล้วปุ๊บใส่เลยปูด
นี่ฮะใส่แป้งเค้กเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำตาล
นี่ ซึ่งไข่เราจะใช้วิธีการแยกแบบธรรมชาตินะฮะ
ครับ
นี่
แล้วก็ใช้ผงฟูนะครับนี่ผงฟูใส่เข้าไป
แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน
นี่ฮะนี่นมข้นจืด ใส่ไข่บุ้งหนึ่งอัน
อ่ะฝากทิ้ง
ฮะระหว่างเราจะตีแป้งอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขอวอร์มเตาแป๊บหนึ่งนะครับให้เตามันร้อนๆแป๊บหนึ่ง
เครื่องตีวันนี้เรามีเกมมาให้เล่น
เฮ้ย
ครับ
ต้องปั่นฉุบให้ชนะทีมงานถึงจะได้ไป
ถ้าผมแพ้นี่คือผมตี
ได้
ใช้มือ
กันใช้
สามเป้า
เอาใหม่
เอารถไปฉุบพี่จะบอกว่าพี่ออกอะไรแล้วเอารถออกอย่างอื่นเพราะเวลาพี่ออกอะไรใช่
อะไร อ๋อตรงข้ามเหรอ ป่ะโอเค
โอเคครับ 1 2 3ฉุบเห็นปะคุณเชื่ออ่ะคุณบอกไปเมื่อกี้ผมออกอะไร
บอกกันไกล
ผมแพ้ทันทีอีกเป้าหนึ่งเป้าหนึ่ง 1 2 3เห็นปะ อ้าวคุณออกคอตามผมทำไม
ก็ถูกไง
อุ้ยตอนนี้เนียนแล้วนะครับ
อีกอันนึงอีกทีนึงอะลองดูนะมันสามบ้าง
ชนะแล้วเนื่องจากวันนี้มันต้องเยอะมากถูกปะเดี๋ยวเราแบ่งกันทำเลย
แบ่งกันทำได้
เดี๋ยวคุณทำไข่แดงไข่ขาวไปทำเค้กไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิปรอคุณเค้กอบปุ๊บผมออกปั๊บตั้งปุ๊บปุ๊บเสร็จ
ไหนทำวิปทำยังไง
วิปปั๊บปั๊บวิปอะไร
วิปภาษาบ้านผมนี่รู้ไหมแปลว่าอะไร
โมโห
อุ้ยรู้อ่ะ
อ่ะครับมาหมดเลย
ค่อยๆก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่อันนี้กันเลยอันนี้คือไอซิ่งคุณอยากได้หวานแค่ไหนคุณก็ใส่ไปแค่นั้นแหละ
ดูก่อนว่าตั้งยอดไหม เอ้ยถ้ามันไม่ล้มอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้ เราเอาไข่ขาวเมื่อกี้นะฮะที่มาทำกับผสมกับแป้งแล้วก็ไข่แดงที่เราทำกันเมื่อกี้นะต้องตีแยกออกมาแบ่งตีกันประมาณนี้ได้นะครับแล้วเราก็ใส่
ในฝั่งของ
ลงไปรวมกับไข่ขาวตรงนี้
กำลังทำอะไรครับ
ช่วยกางไอ้นี่นะกำลังเทเค้กลงพิมพ์ครับ กางไอ้นี้
เทได้เลยครับเดี๋ยวมันจะไปเอง ตอนนี้ผมกำลังทำไอ้นี่อยู่สีเค้กวันนี้เราต้องการให้มันแบบ ไล่สีเขาเรียกว่าบลูบลา
<laughs> เรียกว่าอะไรนะ
บลูบลาเขาเรียกว่าอะไรครับมาเบิล3 ครั้งพอ
ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเค้กที่ได้นะครับไปอบก่อนนะครับผมที่ไฟร้อน 160-165 องศาประมาณ 30-40 นาทีเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะฟูขนาดไหน Let's go เดี๋ยวเราจะมาทำไส้นะครับผมไส้มะพร้าวอ่อนกันนะ
แล้วผมมารู้ใจคุณผมก็ไปล้างมาให้ละ
เฮ้ย เอ้ยเฟี้ยวขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ส่วนผสมเดี๋ยวจะใส่นมเข้าไปก่อนนะฮะก่อนที่จะตั้งให้มันร้อนใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปนะครับใส่เกลือนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เนื้อมะพร้าวค่อยใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มันแบบหนืดๆนิดนึงนะฮะเปิดไฟประมาณกลางๆ นี่
ระหว่างนี้นะครับก็จะมีมินิเกมนะครับให้เอาหน้าจุ่มเข้าไปใน
จุ่มเข้าไป
แล้วรู้ได้ไงว่าได้แล้ว
มันจะหนืด feel แบบว่าเป็นไส้เลยอ่ะแบบหนืดๆเคยกินเค้กมะพร้าวปะ
Few moments later.
นี่ก็คือหน้าตาของเค้กของเรานะฮะที่หลังจากอบเสร็จร้อน
เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อครับคุณพี่
ๆเราจะมาแต่งหน้าเค้กไง
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า slicer ที่เอาไว้ตัดเค้กให้มันสมมาตรกัน
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน
แค่นี้
คือมันง่ายมาก
อีกชั้นหนึ่งจะน่าเกลียดละ แล้วผมก็ทำวิปครีมมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียงเดี๋ยวเราจะทาหน้าเค้ก
ผมบีบคุณปาด
หรือว่าอีกหนึ่งสิ่งนะใครที่รู้สึกว่าอยากมา music มา
อะไร อะไรอ่ะ
ให้เธอได้ up level สักหน่อยปรุงสุกทุกมื้อทุกคำอร่อยจะผัดจะทอดก็ทำได้บ่อย up level ด้วยกันอีกมื้อ
อุ้ยมันเบี้ยวปะ
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวได้แล้วเรียบร้อย
เราจะได้มาแล้ว3ชั้นนะครับก็จะเป็นหน้าตาเค้กประมาณนี้แต่ว่าเค้กของเราเนี่ยมันยัง
ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเราจะทำการฉาบหน้าสีขาวไปให้ทั่วก่อนที่เราจะไปลงสีของเรากัน เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้าเค้กเป็น feel เหมือนแบบท้องฟ้ากันเพราะว่านี่พี่เห็นอะไรปะดาว
ด้อมเราอะ
ถูกต้อง
เอ้ยไม่ต้องตั้งฉากตั้งสั่นให้ตรงกินเนื้อแล้วกินเนื้อแล้ว สวยแล้ว
ไปสีฟ้า
สีฟ้าก็ มั่วๆได้เลย
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกันปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน
และหลังจากที่ผมไปทำความสะอาดมาแล้วปาดหน้าเค้กเพิ่ม
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเอาไส้มาวางกัน
ใช่อ่ะแต่ง
ตกแต่งกันหน่อยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะปุยเมฆ
นี่คือเมฆ
ใช่ก็เป็นท้องฟ้าไง
ทำไมด้อมเราถึงชื่อนับดาว
ตอนนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วผมกับพี่อู๋อะเป็นคนที่แบบ <coughs> ติดล็อตแรกเลย แล้วโรงพยาบาลที่เรากักตัวก็คือมันใกล้กับอพาร์ตเมนต์ของผม พี่อู๋เขาก็เลยขับรถไปแล้วก็อยู่ด้วยเหมือนเหงาอะก็เลยมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของผม ห้องผมมันก็จะมีไฟครับแบบเป็น feel แบบเป็นดาวที่มันเป็นที่แฟนคลับเคยซื้อให้ไลฟ์ IG กัน แล้วก็ทุกคนก็เห็นเป็นดวงดาว แล้วก็ลองแบบลองนับดาวกันอะไรอย่างงี้ ใช่เป็นที่มาของนับดาว
ใช่แล้วผมก็แต่งเพลงสด แล้วเพลงนั้นก็ผมก็ทำออกมาชื่อว่านับดาว วันนั้นนอนนับดาวได้ 2,548 ดวง
มันมี 2,548 ดวงจริง
มันมี 2,548 ดวงจริง
นับไหม
หนึ่ง สอง
ให้เธอได้up up level สักหน่อย ปรุงสุกทุกมื้อทุกคำอร่อย จะผัดจะทอดก็ทำได้บ่อย up level ด้วยกัน อีกมื้อเข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกัน ปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน เมนูไหนไหนมีโอเมก้า3ทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้โอ้โหดาวเต็มเลย
ดาวเต็มเอาจริงๆนะไอซิ่งที่เราโรยลงไปเนี่ยมันเห็นอยู่นะ
เห็นแบบนี้แล้วรถคิดถึงชื่ออะไรบ้าง
มันมีดวงดาว มันมีมะพร้าว
อืม
เอามา mix and match กันน่าจะเป็น feel แบบ coconut ด้อมเรานับดาว
เออเอาก็เป็นพ้องเสียงโคโคนับดาวเค้ก
โคโคนับดาวเค้ก
เฮ้ยเท่อะ
จริงนะ
และนี่คือโคโคนับดาวเค้้ก
โคโคนัทดาวเค กนะฮะของพวกเราเอง้ที่ตั้งใจทำแบบมาก
เย
ๆ เลยก็สนุกเหมือนกัน
และที่สำคัญนะโรสนี่เรามีน้ำมันคาโนล่าตรากุ๊กนะครับที่มีส่วนผสมของโอเมก้า
ครับพี่
369 อย่างสมดุลนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันทรานส์อยู่ที่0 กรัมครับ
ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดตีบตันนะครับผมสามารถใช้ทำอาหารได้ทั้งคาวแล้วก็หวาน แล้วก็คุณประโยชน์เนี่ยเต็มขวดกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปชิมที่คาเฟ่ข้างบนกันดีกว่าครับ Let's go
โอ้เสร็จแล้วเค้กของพวกเรานะฮะก็อยู่แบบ feel แบบคาเฟ่สุดๆ ดูมาถึง EP นี้แล้วนะครับพี่อู๋ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะครับ
เฮ้ยเวลาอะไรอะ
ที่ทุกคนจะได้พบกับรสชาติแห่งความอร่อย
และอู่ข้าวอู่น้ำ
แบบใกล้ชิดสุขฟินกว่าเดิมนะครับผมกับกิจกรรม Cook Meet and Eat กับต้าห์อู๋ออฟโรด yeah
ลุ้นมาเป็น 20 Love Spender แล้วก็ 10 Lucky Fan นะครับที่จะได้เข้าร่วมงานกับพวกเราทั้ง 2 คนบอกเลยกิจกรรมสุด Exclusive มากๆระดับกุ๊กเนี่ยบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ แต่ว่าต้องขออุบไว้ก่อนนะครับผมใครที่แบบว่าอยากรู้แล้วก็ไม่อยากพลาด อยากติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปติดตามที่ Facebook Cook Healthy Family กันได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะกิน
อ่ะ ถึงเวลาแล้ว
ขอจุดอะไรบางอย่างเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
มีปะ
เพราะว่าแบบนึกถึงตอนวัยเด็กๆไงเวลาเราแบบกินเค้กอะมันต้อง
นี่เพลงนี้ลาดรักเอยเลยเนี่ยขอพรกันดีกว่า
ขอพร 1 2 3เย้
อุ้ยถึงเวลาที่เราจะได้ชิมแล้วครับคุณโรส
ใช่ จะไม่กล้าตัดหน้าเพราะว่ามันสวยอะ
คือสีน้องเริ่มละลายแล้วอะ
ข้าว
อร่อยนะ
นี่ เค้ก
ทีนี้แหละ ที่มาขโมยก็ได้สูตรมาเปิดร้านข้างๆขายแล้วฮ่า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 
เอาไปเลยเพราะที่ทำวันนี้เนี่ยผมอุบความลับสุดพิเศษไว้บางอย่าง
นี่อุบความลับไว้ยังอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ความลับของผมมีอีกเยอะ <laughs> เอาจริงๆนะฮะพี่อ่ะไม่ต้องมาแอบขโมยสูตรของผมหรอกเพราะสูตรเนี่ยผมบอกให้ทุกคนได้รู้แล้วใครอยากรู้ว่าเค้กทำยังไงนะครับผมง่ายนิดเดียวมาดูรายการของพวกเรานะครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยทำไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับ
ครับยังไง EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะโดยเฉพาะกุ๊กนะครับแล้วก็คนดูนะฮะที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับกับรายการ
ครัวอัพเวลกุ๊กสุขฟินได้ทุกวันซีซั่น4กินเค้กต่อดีกว่า
ลุยลุยครับลุย
เมนูในมีโอเมก้า3ทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย